โอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับพบกับผมนะครับกระป๋องคุงกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Battleground Lite นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะฮะ จากคลิปที่แล้วก็เป็นเลยเกมผีมาเรานี้ขออนุญาตเล่นเกมจริงๆมั่งนะครับผมโอเคจริงๆมั่ง <laughs> เล่นเกมจริงๆมั่งนะครับ มาโชว์ การยิงลมหน่อยนะครับ ว่าผมการยิงลมผมจะไม่ขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ อ๋อ โอเคไม่มีนะครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร รอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับรอให้มันค่อยๆโหลดไปโอเค เราไม่รีบครับเราไม่รีบเราไม่รีบเลยนะครับ ปาไป20กว่านาทีแล้วนะจะ3ครึ่งนาทีแล้ว เริ่มสักทีเถอะ โอเคมาแล้วสวยงามนะครับสวยงาม กว่าจะมานะครับ กว่าจะมา ให้เครื่องโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ กว่าจะมานะกว่าจะมา โอ้นานแท้ นานมากไม่นานแท้นานมากเลยเนี่ย เฮ้ยทำไมมันนานจังวะ <laughs> หาห้องโคตรนานเลย ตายเถอะ ก็อาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดเสียงดังหน่อยนะครับแล้วก็เสียงว่าก็ขอโทษนะครับพอดี ผมยกโต๊ะนะครับซื้อโต๊ะมาใหม่นะครับสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ให้แม่งได้ยินเสียง คีย์บอร์ดไปเลย <laughs> อาจจะรำคาญครับขอโทษนะครับผมฝึกยิง นี่เป็นไงทุกเม็ดแต่พอเล่นจริงๆอะลมทุกเม็ดครับ <laughs> นี่นะ ส่วนใหญ่เขาฝึกยิงกันใช้ปืนอะไรกัน M16 ป่ะ M16 นะครับตัวนี้ชอบมากชอบใช้มากในตระกูลก็ใช้กระสุนสีเขียวนะครับผมชอบตัวนี้มากเลย มันนิ่งจังวะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมไม่มีท่าผมจนอ่ะ <laughs> ดีมากครับ ถอดชุดมาถอดชุดมาถอดชุดมาถอดชุดโลกนี่คือการปล้น <laughs> ถอดจริงนะ เอาชุดหาย เอาชุดหาย นำเลยพี่ ผมมีสิทธิ์แค่ตาหนึ่งเลย จัดไป ได้หมดพี่ เราจะตายไปด้วยกัน <laughs> เราจะตายไปด้วยกัน มึงกล้าพูด <laughs> ที่ไหนมีศพพี่ที่นั่นต้องมีศพผมครับผมเดี๋ยวโด ภาพนะครับเป็นภาพของ โอเคมีภาพอะไรเหรอมีภาพลงศพ เดี๋ยวยังวะ ต้องไปแล้วเนี่ย ไปแล้ว มันต้องไปแล้วล่ะจังหวะนี้ ไม่ไปไม่ได้ โคตรไกลเลยเว้ยจะถึงวะเนี่ย ได้อยู่มั้ง โอ้ไม่ได้วะไม่ถึง เอาข้างหน้านี่แหละเอาเท่าที่ถึง <coughs> ถ้าเกิดเสียงคีย์บอร์ดทำให้รบกวนก็ขอประทานโทษนะครับพอดีผมคนกดคีย์บอร์ดดังอยู่แล้ว เฮ้ยไอ้นั่นหลังนี้ไม่มีหลังคานี่หว่า เดี๋ยวอุ้ย มีวะมา มีเยอะนะ ไม่มี เอาเพื่อนโอ้ไปแล้ว คนนำไปแล้ว <laughs> คนนำไปแล้วไวชิบหายเลยแต่มันก็กูใช่ไหม เฮ้ยบ้านนะคิดมันจะสั้นไปเปล่า อุ้ยสนายนี่หว่า ผมสนใจผมฟาร์มของก่อนนะครับ มันอยากกินไข่มึงตามสบาย <laughs> มึงอยากกินไข่มึงเชิญเลยตามสบายกูขอฟาร์มก่อน ไม่ต้องมาเสนอหน้าแบบ ขึ้นมานะ กูยิงไม่ได้แน่กูตกใจ <laughs> มึงอยากกินไข่ตามมึงเรื่องมึง มึงอยากกินไข่ตามสบายเลยกูขออยู่เป็นส่วนบุคคลกูขออยู่เป็นส่วนตัวกูเป็นคนรักสงบ สไน สไน มึงขึ้นมาสิ มึงขึ้นมา กูจะเป่าให้ไส้กระจุยเลยไอ้บ้า โอ้ยเสียงคีย์บอร์ดโคตรดัง นี่คือบอกเขาดัง สองดีกว่า ไม่นะเพื่อน ข้างหน้า ข้างหน้านี่เลย เอาไงดี โกโก้คัน ไม่โดนด้วย โอ้ยเดี๋ยว ยังไงกับชีวิตดีกู ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ดูก็รู้อะ <laughs> ดูก็รู้อะ ไม่พูดหรอก มั่นใจไม่ได้วะ แต่ถ้าระยะมันไม่ถึงของเอ้ยของ ซองมันก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะวะ ไม่ยิงอะไรไป สักครู่เหรอ ไม่ใช่สักครู่น่าจะตกข้างหน้านี่แหละ ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจ เพื่อน เพื่อนตอนนั้นมีคนหรือเปล่าน่ะ กูวิ่งพาไปหาเพื่อนดีกว่า โอ้โห เดี๋ยว นี่จากตรงไหนวะน่ะ เฮ้ยเพื่อน เห็นเท้าใครเพื่อน มึงจะเดินได้ลาดปะ โอ้ไม่ใช่ของเพื่อนละ เอาของเพื่อนดีกว่าสวัสดีเพื่อน สวัสดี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  เป็นไงบ้าง <laughs> สบายดีบอ แต่อุ๊ยโดนจากข้างๆ โอเคเพื่อนทำบนทำบนมันยิงข้างบนมันยิงข้างบน เพื่อนมึงกดย้อนหน่อยก็ดี โอ้ เพื่อนข้างหน้าพ่อมึงเพื่อน <laughs> เพื่อนเพื่อนพ่อมึงอยู่ข้างหน้าเพื่อน เพื่อน มึงเปิดแล้วเหรอ กูควรตามไหม กูตามก็ได้ถ้าเกิดกูเห็นตัว ทำไมมันยิงกันจังวะ เสียงปืนมึงโคตรกล้องเลยมึงคูณอะไรเนี่ย อยู่ข้างหน้านี่แหละอยู่ข้างหน้านี่แหละ ไอ้ขวามาว่ะ โอ้ยเพื่อนเปิด เพื่อนวันนี้มันก็มีตัวไม่ใช่เหรอเพื่อน ของเพื่อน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  แต่ไอเสียงตึ๊ดๆเป็นของเพื่อนของใครไม่รู้ กลัว ว้าย ไอ้เหี้ยปืนไม่ <laughs> มือไม่ยิงมือมันยิงไม่ออก <laughs> มันเดี๋ยวไปชักชนวน <laughs> แย่ว่ะ